สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่าย Good afternoon ค่ะ ก็ช่วยลุง ให้ยางัวนะคะ ดูกับ baby ค่ะ เป็นแม่งัวทั้งนั้นเลย ดูนู่นไปนู่นตัวแล้วน่ารักทั้งนั้นเลยลูก ตัวนั้นสีขาว มีแต่น่ารักน่ารักน่ารัก สีดำแล้วก็สีดำ อันนั้นตัวนั้นน่ะสีเทานั่นน่ะ ห่วงลูกมากดูเดินย้อนกลับหาลูกหาลูก นู่นลูกอยู่ข้างหลังนู่น <laughs> ลูกอยู่ข้างหลังนู่นดูเขาไม่ยอมไปเขาเดินหาลูกเขา เอาเอาเล่นกัน <laughs> น่ารักมากเลย เล่นกันเล่นกัน ค่ะ <laughs> Get up เร็ว baby ปุ๊บปุ๊บ baby ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บเดี๋ยว <laughs> เขาก็กลัวเนอะเขาตัวเล็ก เนี่ยเขาเป็นหมาที่ต้องทำงาน ต้อนงัวช่วย <laughs> อู้น่ารักทั้งนั้นเลย Let's go baby เขาก็จะรอ เขาก็จะรอพี่วิมพี่วิมไม่ไปเดี๋ยวเขามาก็จะรอเอ้าเปล่า maybe mommy care mommy stay here no go anywhere อู้ ไปแล้วดูสิเด็กมีหลายตัวมากเลย กี่ตัวหนึ่งสองสาม ห้า five here แล้วนะลิงเหรอหก six six or seven เป็นเด็กๆสี่ห้าหก สีเทาสองสีขาวสอง โอ้เล่นกันเล่นกัน ใส่ยาได้แล้วยาก็เป็นยาแบบ เขาเรียกอะไรหนอน worm worm ยากำจัด worm เป็น oil แล้วก็หยดไปที่หลังอย่างเดียวแต่ว่าเวลาแต่ว่าเวลาต้อนเขาเนี่ยเขาจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเดินกันเขาเป็นแม่งัวแล้วเขาก็ห่วงเป็นห่วงลูกไง ก็คือเป็นห่วงลูกก็จะต้อนยากนิดนึงก็จะห่วงลูก ลูกเขาก็เด็กเขาก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะอืม ลุงก็ต้อนไปขึ้นไปบนนู้นแหละบนนู้นมีหญ้าเขียวอยู่ เจ้านี่เขาก็ไม่ไปหรอก <laughs> เขารอ เขารอแม่เขา เป็นเด็กดีใช่ไหมรอแม่ใช่ไหมลูก เสร็จแล้วจ้าวันนี้ เราสองตัวนี่เป็น เดี๋ยวพาไปดูสองตัวนี้เป็นงัวที่ป่วยป่วย แต่ว่าเขาฉีดยาแล้ว ฉีดยาแล้วแต่ก็เดี๋ยวจะ ต้องขังไว้ก่อนเขาจะแบบ เป็นวัวเป็นตัวผู้ตัวงัวตอน เพราะเขาก็จะแบบว่า เขาหลงพวกหลงเพื่อนแล้วไง เขาก็จะโมโหโทโสนิดนึงลุงก็เลยแบบ ขังให้เขาอยู่สองคนก่อน ค่อยปล่อย อืม นี่สองคนนี้ เขาก็ไม่ค่อยเขาก็ not bad หรอก ก็ไม่ค่อย จะป่วยมากเท่าไหร่ นิดหน่อย นี่แล้วเสร็จงานงานช่วยลุงแล้วพี่หวิมก็หา clover ค่ะ clover นะคะ อันนี้พี่หวิมจะมาเอาแปดใบค่ะแปดใบแปดใบนะคะเฮ้ยนู่นไก่ ไอตัวเล็กนี่ก็จ้องจะไก่อย่างเดียว กัดค่ะกัดไก่มัดสาดกัดคอเลย ขย้ำขย้ำคอเลยค่ะเนี่ยเจ้าเนี่ยแหละ ไก่เขาก็ไม่หนีนะ นอนให้กัดนั่นน่ะเออหือไก่ก็ ไก่ก็พอไก่นะ You like that one เหรอ baby? Is she is she นะ Today you have to shower, baby. พี่หมิมก็มาเดินหา clover ก่อนจะเข้าบ้านนะคะ วันนี้ก็ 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 นู่นไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้วหญ้าเยอะๆนั่นค่ะนั่นค่ะมอเตอร์ไซค์ลงเอามอเตอร์ไซค์ไปต้อง โอ้โห มาตรงที่ร่มๆแล้วมันเย็น ลมพัดเย็น ไปแล้ว No rock on it, no how to get. ไปแล้วกลับบ้านแล้ว Let's go home. ดูคนนี้เขาก็ไม่ไปหรอกเขารอพี่หวิม เดี๋ยววันนี้ต้องอาบน้ำเหม็นมากเลย เขาเล่นกองฟางนี่แหละ กองหญ้าเนี่ย กองหญ้าที่เป็นกองกองก็คือหญ้าที่ม้วน แต่ว่าหญ้ามันจะหญ้ามันจะโดนตอนน้ำท่วมอ่ะ มันจะเน่าเน่านิดนึง นี่ก็ชอบเล่นจังเนี่ย <laughs> ตัวเนี้ย อาบน้ำแบบทุกวัน แต่เขาไม่ว่าเขาบอกไม่ให้อาบน้ำทุกวัน เขาไม่ให้อาบน้ำหมาทุกวันแล้วก็ ตรงนี้เขาเขายังเล็กไงเขายังลงน้ำเองไม่ได้ ก็เลยต้องอาบน้ำให้เขา โอเคนะ เดี๋ยวพี่หวิมจะไปละบ๊ายบายนะคะ Have a good day. Have a good afternoon ค่ะ